จ้าสวัสดีจ้ามาพบกับช่องครัวบ้านนอกkinzap กันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ช่องครัวบ้านนอกkinzap จะพามากิน ตำแตงตีนไก่จ้ะ โอ้แซ่บๆแบบ เพื่อนๆน่าแซ่บมากเลยพริก20เม็ด <laughs> โอ้ย เขากินกันมากกันเองเนาะเรา20เม็ดก็โหเผ็ดจะแย่อยู่แหละ จ้าก่อนกินก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะจ๊ะ มาจ้ะ แล้วมากินกันเลยทีนี้ โอ้สู้ความเผ็ดได้ปะเนาะ <laughs> มีไก่ป๊อบมา เอาไว้สำหรับแก้เผ็ดด้วยจ้ะ โอ้ แตงก็ อะไร อะไรเลยก็เผ็ด <laughs> อยากกินเผ็ดๆ ตีนไก่ ดีดจะเข้าตา แล้ว มาจากเพื่อนๆมาแซ่บด้วยกัน มาแซ่บมาหนัวด้วยกันจ้ะ ร้อน เผ็ด เผ็ดแต่อร่อยจ้ะ ไม่ต้องโฟกัสที่คน โฟกัสที่อาหาร ตอนนี้เริ่มร้อน เหงื่อแตก แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ย เผ็ดสะใจ ตีนไก่เหรอเอามาต้มเอามาแกะกระดูกออกอะจ้ะ แกะออกไม่หมด แกะออกบางส่วน สุดยอด ถ้ากินไม่สุภาพต้องขออภัยเพื่อนๆไปด้วยนะจ๊ะ <laughs> มันเผ็ด <laughs> เอาเผ็ดทำไมตำทำไมเผ็ดอ่ะอยากกินเผ็ดๆเผ็ดจะมาบ่นอีกเนาะ มนุษย์เนาะเผ็ดก็บ่น <laughs> นั่งหย่อนแซง พระอาทิตย์อยู่ข้างล่าง นั่งส่วนแซง กล้องอยู่ข้างหน้ามันสะท้อน ดำเลย มันก็ดำอยู่แล้วเนาะ <laughs> แก้เผ็ดได้ดี เผ็ดมากเลย คลิปนี้เท่านี้นะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า